เชิญครับ
ไม่นอนนะ
ยินดีฮะ ไม่มีใครแล้วเอารถแล่นไปซัดพูดอะไรก็ได้แล้วทีเนี้ย
นี่ล่าสุดน้องส่ง message มาถามว่า พี่พลอยทำไมทุกคนต้องเรียกแบบคือพลอยชอบลงแม่จ้ะแม่จ้ะแม่แม่อย่างงี้ใช่ปะแล้วก็บอกทำไมต้องแบบแม่คืออะไรไม่เข้าใจ
อ่า
อ่า
เขาก็เลยบอกว่ามันเป็นศัพท์เหมือนแบบอารมณ์กระเทยเขาคุยกันเนี่ยแม่คนนี้คือ
เอ้ย
queen of like
อ๋ อ เรียกฉันว่าราชินี เรียกฉันว่าราชินี
อ่า
เนี้ย
แต่ว่าจริตเราได้เหมือนกันนะ
ได้แต่
จริตเราได้เหมือนกันนะ
มีคำอีกหลายคำที่นางแบบหลุดออกมาแล้วก็งงว่าคำพวกนี้คุณไปเอามาจากไหน
โยโย่จ้าโยโย่จ้า
เยอะเยอะ เยอะเยอะๆจ้าเยอะเยอะๆจ้าพี่จ๋า
เยอะๆจ้ะพี่จ๋า
เยอะเยอะบทบทจ้าบทบทจ้าบทบท
อย่าไปยุ่งกับอี อีปิงปองมากนะ
เออแสดงว่าชอบดูรายการพวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอถือว่าแบบติด
ขุนหน่อยฮะ นิดนึงนิดนึงครับ แต่ขุนก็ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกัน
คือไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร
น่าจะมาจากแบบ
บางทีก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็มีภาษาอะไรนะพี่ที่เขาคุยกันอ่ะ
สาลู
ซาลู
สาลูสา
ภาษาลู
ซาลู
ลู
อ่านั่นแหละอันนั้นไม่ get
อีพิทอีพิทเก่งมาก
อย่างเช่นอะอย่างเช่น
กินอะไรยังอย่างนี้กินอะไรยัง
อ้าวพีทเสียหน้า
เล่นกุนไรยุนลังอยู่ไง
อ่ะเอาอย่างเงี้ยเอาคำอื่นเอาคำอื่น
ลินกุยไรลังยุง
ลุยคุย
มันอย่าง
อุ้ยเอ้า
แม่นเลยแหมแม่นเลย
ไอ้สัตว์อันนี้กูรู้ไม่หลักการมันคืออะไรหลักการมันคืออะไร
หลักการคือเราพูดคำปกติอะคำปกติอย่างเช่นฉันเธออะไรเงี้ยใช้ลอลิงเป็นเป็นตัวพูด จริงๆหลันก็คือฉันใช่ป่ะ
อ่า
เอาฉันอะทุกตัวที่เราต้องพูดอะใส่สระอูให้แม่งหมด
ลันหลันยุน
หลันหลันฉุนไงก็ฉันชอฉันไงฉัน
หลันหลัน
มันคือภาษาใครสร้าง
เฮ้ย
สมัยก่อนเขาตั้งแต่เด็กๆอะช่างแต่งหน้าเขาก็จะแบบเจออะไรจะนินทาใครอะ
เขาจะนินทาแล้วเขาก็จะแบบ
เขาก็เขาก็จะพูดพูดพูดบอกเฮ้ย
อ๋อ แบบลุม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 
พูดอะไรวะ
เออ
ก็เลยเริ่มให้เขาสอน
สัตว์ยากว่ะ
อืมผวนคำไม่ได้ด้วย
ข้าวอ่ะคำว่าข้าวอ่ะเหล้า
พูดไม่ได้ด้วย ลาวคุย
เล่าคุยเลย
เหล้าคุย
ลุยค่ะ
เล่าคู่ก็ได้เล่าขี้ก็ได้เล่าอะไร
เหล้าคุยลุยข้าว
เออเห็นไหม
โอ้ยสัตว์กว่าจะได้ประโยชน์มึงไอ้เหี้ย
ได้จ้ะพี่จ๋า
เหี้ย ได้จ้ะแม่ย่ายบูยั่ว
ยากมาก
ได้จ้ะแม่
ยั่วบดบดไปเลยจ้ะ
เลยแม่
ยากเหมือนกันนะแม่
แซ่บเวอร์จ้ะผู้ชาย
บทแปลว่าอะไรบท
แซ่บเวอร์บทบทบี้บี้จ้ะแม่
คนนี้แซ่บเวอร์น่ากินยั่วยั่วบดบดจ้ะ
บทเออคืออะไรอ่ะ
บท
แบบบดอ่ะเข้าใจว่ามันกินหรือยังแบบอื้อหือมันบดอ่ะมันบดอ่ะ
บท ยั่วยั่วยุยเหมือนยั่วยั่ว
ยั่วยั่ว
อ๋อรู้ว่า work อะไรเงี้ย
เดี๋ยวแล้วมึงไปสอนเนี่ยมึงไปสอนเนี่ยมึงไปสอนน้องถึงว่าเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อก็
พ่อ
direct มาด่า
ลูกเอ้ย
ล่าสุดนี่ พ่อส่งคลิปมานี่
เดี๋ยวลูกกู
เออ
บีบเรื่องคอนเสิร์ตว่ะ
ไม่แล้วบอกพ่อนะพ่อชอบ direct มา
ใช่พ่อ
นาฬิกาใหม่
เออ
AP
เอ
มา
อ
โห
เนี่ยส่งมาแล้วก็บอกตัวนี้จ้า ไปเลยไปเลยน้องเชื่อพี่ไปเลยตัวนี้ เสร็จปุ๊บอ่ะจบจบเรื่องนาฬิกาหายไปสามวันรถมาอีกแล้ว มารถอีกแล้วคันนี้พี่คันมากเลยพี่อยากได้มากเลยบอกกูก็เลยพิมพ์กลับไปไปก่อนเลยจ้า
ไม่ต้องรอจ้า
ไปก่อนเลยจ้าพี่จ๋าไม่ต้องรอจ้า
ไม่ต้องรอจ้า
โอ้ยคอนเสิร์ตไม่ได้ดกเท่าพี่นะคนอะไรอะเล่นคอนเสิร์ตทุกวันพี่เจเดือนหนึ่งประมาณกี่งาน
ยี่สิบกว่าครับ
รับอันใช่ไหมรับอัน
ไม่แล้วพี่เจเขาเป็นคนแบบว่าหุ่นเป๊ะแบบดูแลตัวเองดีมากพี่
ใช่
อีวะ
พ่อแบบ
พี่เจอายุเท่าไหร่อ่ะ
สี่สิบแปดสี่สิบเก้าครับ
เฮ้ย
เอา
ก็ยัง ไม่ยังไม่แก่สิบแล้วด้วย
not not bad พี่สาวนี่ก็คือจะสี่แล้วสามเก้าละ
พี่คริสสามเก้าอะ
คริสอะนะ
สามเก้าปีนี้
โอ้ยยังแซ่บอยู่เลยอะ
Oh my god
จะสี่
เนอะ
ซีรีส์สี่แล้วอะ
ชอบตัวเจ้านายมาหันมา
หน้าของในโก
ไม่ไม่มีเสียงแต่แบบแววตามันเห็นด้วยอะแววตาแบบ อืม ใช่ดี ยั่วๆจ้ะ
เยอะจ้า
เยอะๆจ้า
แล้วไอ้ตัวเล็กอะตัวเล็กเป็นยังไงเป็นแบบนี้ป่ะ
เออ
ครับติดติดครับติดติดอะ
ซ่าๆซนๆแบบนี้ไหม
ค่อนข้างติดพี่
จริงเหรอ
อ๋อเหรอ
ครับค่อนข้างอินดี้อะแบบมีโลกเป็นของตัวเองแต่เป็นคนตลก
เขาชอบทำอะไร
แต่เขาตัวใหญ่มากเลยเดี๋ยวนี้เขา
เป็นคนตลก
ดูสูงเนาะ
เล่นกล้ามหน้าท้องแบบโอ้โห
อ๋อเหรอ
เหรอ
เยอะกว่าพ่ออีกอะเยอะกว่าเราทั้งหมดอะ
เท่าไหร่แล้วอะตอนนี้เท่าไหร่
จริงเหรอ
สิบสี่เองครับ
ไม่แต่บ้านเขาชอบออกกำลังกาย
แล้วพี่โอ๊ตมีไหมกล้ามกล้ามท้อง
มีมีพี่ตรงตรงอื่น
อ่า
พี่เล่นตรงอื่นโทษที
ชื่อเอ่อหมายถึงว่าตรงไหนอะ
เล่นตรงไหนเล่นตรงไหน
พ่อห้ามพูดคำหยาบวันนี้
อ๋อ
โทษที
อ๋อ
พี่เป็นมารยาทพลอยได้พี่เล่นพี่ไม่ได้พี่ได้เต็มที่พี่ได้ยั่วๆบทๆเดี๋ยวกูจะพูดคำหยาบกับไอ้พลอยอย่างนี้แทน
เนี่ยดูดิ
อ่า
แล้วก็ลงที่กูเนี่ย
พวกกูพวกกูดูก็ได้
นี่นี่เรียนนี่เรียนเรียนที่ไหนกันทั้งคู่เลย
ที่ อยู่อังกฤษครับพี่
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ครับ
เราเรียนเดียวกันปะ
ก่อน
โรงเรียนเดียวกันใช่
อ้าวแล้วอย่างนี้ตอนอยู่โรงเรียนก็คือเจอกันบ้างป่ะหรือว่าไม่
ไม่ค่อยมันใหญ่
ไม่ค่อยครับ
ก็เพื่อนใครเพื่อนมัน
มากเลย
ใช่ส่วนใหญ่บนกันในโรงอาหารนะ
เฮียแล้วไปอยู่อย่างเงี้ยไปอยู่เพื่อนก็ต้องรู้ดีว่าแบบเฮียเราเป็น
เออเพื่อนรู้ป่ะ
ซูเปอร์สตาร์แบบเฮ้ย
แรกๆไม่บอกพี่
ต้องรู้
เหรอเหรอ
ใช่เพราะว่าอย่างบางคนก็จะเข้าหาเราแบบอีก
มีมีมีเพื่อนมาเที่ยวไหมมีมีเพื่อนมาเที่ยวเมืองไทยปะ
มีครับมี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 
เฮียเพื่อนไม่ตกใจเหรอแบบลงเครื่องบินมาเฮียคนรอรับเฮ้ยมึงเป็นใคร Who are you
ไม่แต่เขาก็เห็นไอจีเราปะ
ใช่
เขา
อ๋อเห
คือ
ก็รู้แต่ว่า
รอ
คือก็พอรู้ๆกัน
เป็นเพื่อนกันเดี๋ยวมันก็ชินมันแบบ
มันก็เฉยๆแหละ
เออมัน
มันก็เฉยๆ
มันก็มันก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อะ
แต่ตอนแรกแวบแรกนี้เพื่อนแบบ
ตอนแรกก็เฮ้ยทำไม
ตอนแรกงง
Who are you Why are you so famous เนี่ยแต่นี่นางจะเข้าจะเข้ามหาลัยแล้วนะ
มึงเป็นใครอะไรเงี้ยเหรอแสดงว่าอยู่นู้นก็แบบมีเพื่อนเยอะเลยฮะ
ครับ
เออนายเข้ามหาลัยแล้วนี่
ใช
ที่นู่นบ้างหรือที่นี่
่ ที่นู่นเลยครับ
ที่ไหนอะที่เลือกยัง
ชื่อ ชื่อ
บอกไปจะรู้ไหมอะ
ชื่อ BIMM ครับ เป็น Music Institute ก็ทำดนตรียาว
อ๋อเหรอ
ใช่
เรารู้เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
กูเล่นเล่นรู้ไว้ก่อน
อ๋อเอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ
เออ
เอาใหม่
ครับผม
อยู่เรียนที่ไหนนะ
BIMM ครับผมเป็นอ่า
อ๋อ
Music Institute นะพี่นะอืมไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่พี่เลยเลยสีลมไปหน่อยนึง
ให้ เดินไม่ได้พี่เดินไม่ได้
เออ
คือเป็นเป็นเป็นแบบมหาลัยเลยเหรอ
ครับ เป็นมหาลัยดนตรีครับ
อุ้ยที่เจ๋งว่ะแล้วเรียนอะไรแบบ production เหรอ
ดีแล้ว
ครับ ใช่ Music Production
เออมันมันก็ต้องมี major ป่ะมี
อยากทำ
major เครื่องเครื่องดนตรีป่ะ
อย่างเราเข้าไปเราบอกว่าเราเราเราเล่นกลองแล้วเราก็ร้องเพลงอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อโอเค
อ่า
ใช่แล้วก็เปิด port ให้เขาดูเขาเขาก็เออโอเค
เขาบอกว่า oh famous
เออ
โอ้
oh famous
ไม่พี่แต่แปลกมากพอพอไปยื่น
yeah
port แล้วเราแอบเตรียมรูปเล็ก ๆ ว่าเราแบบเออเคยลง YouTube แล้วนะ
อ่า
เออ
วิววิววิวประมาณนี้เคยได้ร้องเพลงขึ้นนาทีอะไรเงี้ยเขาไม่กดดูพี่
อ่า
เขาไม่สนใจ
เหรอ
เขาไม่สนใจเขาไม่กดดูเราข้าม ข้ามมาอย่างอื่นที่ทำมาให้ดูเออ
มันก็ต้องมีแบบลูกหลานในเธอที่แบบว่าสส่งพอร์ตมาก็ต้องแบบ
พยายามจะโชว์เธอ
feel นี้แหละ
แล้วเขาดูอะไรส่วนใหญ่เขาดูอะไรเขาดู
ใช่
port เหรอ
คือเขาให้ทำเพลงไปสี่เพลงครับทำดนตรีอย่างเดียวเลยพี่
ว่าออกปากจาง
แล้วต้องร้องได้ปะ
ไม่ลองครับไม่ลอง
เพื่อนกูอ่ะเรียนเรียนกีตาร์เรียนกับอาจารย์อะไรวะเป็นเป็นเป็นฝรั่งเหมือนกันมาสอนเรียนกีตาร์แจ๊สไปเข้าไปสอบนั่งเล่นคือตอนสอบไปสอบเดี่ยวใช่ไหม
อืม
อืม
นั่งนั่งตัวตัวอะไรเงี้ยก็เล่นเล่นเล่นอาจารย์ก็บอกนิวเพื่อนกูก็เล่นใหม่เล่นเล่นตอนรอบสองนิวเพื่อนกูสอบเอาใหม่ไม่ได้ครับไม่ได้ครับเล่นเล่นนิวไม่นิวนิวผิดนิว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 อยู่ไม่ใช่นิวนี่นิวนี่
ใช่ใช่ใช่เออ
แล้วฝรั่งเวลารู้จักว่าเป็นคนไทยชอบพูดไทยใส่
ชุบ
ชอบผู้ไทยใส่
เอาจริงเหรอ
แล้วฟังไม่ออกอ่ะเออ
คำแรกที่ชอบเจอ you like ต้มยำกุ้ง
เหรอ
ครับตลอดเวลา
ไม่เขาชอบพูด you know Khao San Road
อ่า
ผมก็อ่า
จริงไหมเนี่ย
คำสารเลย
เออเพราะว่าคุณครูอ่ะ
เออ
โอ้อาจารย์บอก you know soccer boy ฮาเลยฮาพี่ you know พัดพง you know
อ่ะทอมทอม
ปิง
where you go last night
ปิงปองปิงปอง
ทอมทอม ไป you go ลั่นไหมไอ้เรื่องเมืองไทยเรื่องพัดพงแล้ว
you know ปิงปอง แม่บอก you know ปิงปองปิงปอง
you know ดันไหมเป่าลูกดอกไหมบอบอลูกเกอร์ฟลอร์กริ๊ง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 บอไปพ่อสั่ง
เออ
พ่อสั่งว่าไงพ่อสั่ง
ไม่พูดแบบเลย
เนี่ย
พ่อสั่ง
บอกว่าปิงปองไง
พ่อครับซอยคาวบอยไม่ใช่คำหยาบครับพ่อ
ปิงปองก็ไม่คำหยาบอ่ะ
เฉย
ได้
ไม่
เอาละ
เอาที่ปวด
เป็นไรเดี๋ยว
เอ้ยได้ดิ
ฉี่
เดี๋ยวเดี๋ยววน
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แว่
เขาบอกเขาเป็นคนไม่ได้
ฉี่ในขวดด้วย
แวะได้
ฉีดฉีดให้ขวดได้ แต่จะมองหน้าไอ้พลอยติดหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเพราะ
เออ
กูก็แทบกูอย่างนี้เลยอะ
ว่าไอ้พลอยมันอยู่ข้างหลังมันแอบดูแน่นอน มันก็จะแบบยั่วยั่วๆจ้าพี่จ๋ากดใส่ขวดไปเลยจ้าพี่จ๋า
ปื้มเลยเป็นเงี้ย
ทำดีทำดี
และเลยพอเราตบมือกดดันอ่ะ ฉี่จ้าฉี่ไปเลยจ้า
อ่ะไหนโปรโมทคอนเสิร์ตหน่อยสิ
อ่ะโปรโมทคอนเสิร์ตสิเจ
เสิร์ตพี่เจ
นายเจเจอะดรีนาลีน
อะดรีนาลีน
360 องศาคอนเสิร์ต
อ่า
คือถามพ่อนะฝากถามพ่อแต่ว่า คือพ่อไม่ปล่อยเพลงใหม่เลยจากคอนเสิร์ตทุกปีแบบนี้ไม่ได้นะ
เออ
ไม่ได้นะ
กระโดดขึ้นมาเซเจอะดรีนาลีน 360 องศาคอนเสิร์ต ในบรรยากาศปาร์ตี้ 360 องศาพร้อมแขกรับเชิญที่คุณต้องว้าว
เจอะดรีนาลีนเจไม่ใช่เจตัวเดียว มันหมายถึงเจเจ้านายเจเจ้าขุนเจเจ้าหมุดเนี่ย
24-25 สิงหาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานี จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ในเวทีอ่ะ center stage เนี่ยมันดูรอบทิศ
อ่า
อันนี้คืออะไรแล้ว
ปกติ Impact มันจะเป็นตัว U ใช่ไหมพี่
อ่าอ่า
อ่า
อันนี้มันเป็นที่นั่งรอบเลย
กลางเลยพี่
อ๋อเขาเอาเอา stage ไว้ตรงกลาง
อ้าวแล้วพ่อ
ใช่ครับแพงสุดเหมือน
คอลอสเซียมอ่ะพี่
อ๋อ
อ่
กันเลยครับ
พี่นึกออกปะ
ก็ก็
า
พ่อพ่อบอกว่ามีมีเรื่องธีมการแต่งตัวอะไรสักอย่าง
อ่า
เป็น sporty white พี่
sporty white คือ
ครับ
ชุดขาว
สีขาวครับ สมมติทุกคนใส่สีขาวใช่ไหมพี่
อ่า
อ่า
แล้วเขาจะเปลี่ยนสีให้
ไฟมันจะเปลี่ยนชุดคุณเอง
อ๋อเปิดเปิด black light ใช่ไหม
อ๋
มันจะเปลี่ยนให้
ถูกต้อง
อ
อ๋อผู้หญิงใส่สีขาวดี
ทำไมอะทำไมอะทำไม
จัดไปครับพี่
เวลาเต้นแล้วแบบเปียกๆหน่อย
ฉีดน้ำเหรอฉีดน้ำเหรอ
เปียกๆหน่อยยั่ว
ยั่วๆจ้า
ยั่วๆจ้า
ๆยั่วๆเลยจ้า วันที่
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสิงหาคมครับ
หนึ่งทุ่ม
อ่า
หนึ่งทุ่มนะจ๊ะ
นี่ขายบัตรยัง
ขายขายแล้ว
ขายแล้วครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ้า
ทุกสาขานะจ๊ะ
ว บทบทจ้า
นี่บทบทจ้
บทบทจ้าบท
และแขกรับ
า
บทจ้า
เชิญคือดีมากนะ
นี่แขกเชิญเยอะมากเมื่อกี้นี้แอบ
ใช่ครับ
ใบเฟิร์น
ดู
คนแรกเลยนะพี่นะ
ใบเฟิร์นเนี่ย
คนแรกเลยนะ ในแขกรับเชิญก็จะมีแขกรับเชิญของแขกรับเชิญอีกที
ฮะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
Inception เหรอ
Inception เลย
ฝันซ้อนฝันเงี้ยเหรอ
ความฝัน
เชิญเชิญซ้อนเชิญ
ถูกต้องครับตอนก็คือพ่อชวนนาย
อ่า
อ่ะ
แล้วนายก็จะชวนอีกสองท่านมา
อ๋อ
นะจ๊ะพี่
แล้วก็มีนี่ด้วย
แล้วก็พ่อชวนขุนขุนก็ชวนอีกอีก
อีกสองคน
อ่า
ไม่ไม่ไม่ต้องสองก็ได้มีสี่ห้าหกสิบเลย
อ๋อ
เอาจริงเหรอ
เออ
ไม่ใช่แบบเปิดมาปุ๊บกุ
ผู้หญิงผู้หญิง
ยุ
จิเบ
อ่ะ
ไม่เอานะ
ของนายอ่ะก็จะเชิญอาจารย์เหล่าอาจารย์ทั้งหลายของนายก็เป็นพี่ทอมอิสราของเรา
เฮ้ย แบวดี อ่า
อ่ะ
แล้วก็อาจารย์แมวจุลศักดิ์
ดีพี่แบวดีเมื่อไหร่
ว้าวเอาไม่เอาแม่ขึ้นมาด้วยอ่ะ
อ๋อ
แม่อะไรครับ
เออ
พี่ปิ่นกินแนปเปอร์ไง
เออ
พูดสิพูดสิที่ที่เมื่อกี้เล่าแล้วพี่ฟัง
เออพี่ปิ่นร้องเพลงเพราะนะมึง
อะไรอ่ะแล้วคุณ
มากอ่ะ
ที่บอกที่บอกว่าอ๋อพ่อพ่อไม่แม่ขึ้นอยาก
เจ้านายพูดเจ้านายพูด
อ๋อแม่อยากแต่พ่อไม่ขึ้น
แม่อยาก
ใครแสบสุดสามคนเนี่ยพี่น้อง
ตัวเล็กก็ดูน่าจะแสบ
เจ้าหมดมั้งไม่รู้
คนเล็กนะพี่
เหรอ
เงียบๆอะครับ
เจ้านายอะไรอย่างเงี้ยแสบแต่แบบเจ้านายเงียบๆ
เหรอ
แต่เจ้านายมันหน้ามันใจดีนะ
อืมถ้าขุนเราก็ดูไม่ธรรมดานะเราอ่ะ
เจ้านายแบบเงียบแต่ฟาดเรียบ
เฮ้ยพี่เปล่านะ พ่อผมเพิ่งไม่รู้เรื่องเลยพ่อ
อันนี้พี่มา
ให้ลืมอ่ะ
ไม่พูดเลย
เปล่านะ
ผมเพิ่ง add เฟซบุ๊กไป ผมสังเกตเพื่อนที่มีร่วมกันเนี่ย ผมเห็นหลายคนที่ผมรู้สึกว่า ผมมีความรู้สึกว่า
มู มูโชเหรอ
เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาใช้ได้
มันร่วงมันได้อยู่
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้รสนิยมใกล้กัน อาจจะมีการทับลาย diamond กันในอนาคตอันนี้เราก็ไม่แน่แต่นี้รอคิวมานานมากเลยนะกว่าจะได้มา Driver อ่ะ
กว่าจะได้มา ตอน
จริงเห
ใช่
แรกจะมีพ่อมาด้วย
รอพี่
ใช่ขอขอ
ขุนไม่มีงาน
ไม่แต่เดี๋ยวพอ
คิวไปหาพ่อบ่อยมากเลยแต่พ่อบอกไม่ค่อยอยู่เมืองไทย
แต่ขุนว่างเยอะนะ แบบ compare compare to เจ้านายอะ
ไม่แต่ ว่าคือ เข้าใจแต่ว่าพ่อ
แต่เดี๋ยวนี้ขุน
อ่า
พ่อเขาจะบอกว่าถ้าสมมติว่านี่มาคนเดียวจะไม่ไหว ต้องมาแบบมีมีพี่มาด้วย
ใช่
หรือไม่ก็พ่อมาด้วยอย่างเงี้ย
เพราะขุนพูดไม่รู้เรื่อง
ต้อง
ก็จริง
เล่นเอาวีต้องมีตัว carry มาด้วย
โอ้โห
ตัว carry ตัวแท้งแต่ถ้าพี่สามคนเนี่ยอีพลอยเป็นตัวแท้งนะแปลกไหมอี
ใช่
ไอ้บอยแทง
พลอยอีพลอยชนอย่างเดียวเลยอีพลอยตัวแท้งนะคือแม่งถอดเสื้อมาข้างในระเบิดเต็มหมดเลยนะเจอดีๆวิ่งแท้งเลย
กูนึกว่าตอนใต้
อีออน
ปึ้ง
อีสัตว์ไม่ใกล้
เฮ้ยเดี๋ยวเจ้านายเล่นซีรีส์นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้อะไรนะ
เฮ้ย
Bad Genius the Series ใช่ฮะ
ใช่ไหม ฉลาดเกมโกง
เมื่อไหร่ on เมื่อไหร่ on
ฉลาดเกมโกง The Series
ให้ทายว่านางเล่นเป็นตัวอะไร มันจะมีออกแบบ
นางเล่นเป็น
มีเจมี่เจมส์
เฮ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มันก็เล่นเป็นออกแบบมั้งอีเหี้ยมันเป็นผู้ชายดิ
ก็ให้ดูแบบว่ามีใคร
มันมีอยู่สองตัว
มึง
บ้าง
เอง
เจมี่เจมส์
มึงชื่อผู้ชายมาดิ
มีเจมี่เจมส์กับนนกุล
ไอ้จัด เล่นเป็น
นนกุลว่ะ
อ่ะพี่โอ๊ตว่าใคร
จิมมี่เจมส์
สรุปเป็นใคร
นนกุลครับ
นี่ไง
นนกุลนนคนที่ตอนหลังที่
เออ
คนนี้ตอนหลังที่
โดนต่อย
turn pro
ที่ไม่ดีใช่ป่ะ
ใช่
เออ
แต่ว่าเวอร์ชันซีรีส์
แล้วใครใครเล่นเป็นไอ้เจมส์
คือเดี๋ยวก่อนเวอร์ชันซีรีส์นี่มันมันเป็นเรื่อง
Ice Paris
พี่ไอพาริส
เกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยป่ะ
เราเขา
เป็น based on เรื่องนั้นครับ ใช่ แต่ว่าจะบทขยี้แล้วก็ยืดมันเข้าไปอีก แล้วก็จะเล่าจากอีก
แต่ในโครงเดียวกัน
ใช่ใช่ใช่
อ๋
อีกมุม หนึ่ง
น่าจะสนุกนะ
กี่กี่ตอน
อ่ายังไม่รู้เลยครับ
ตอนนี้เขาเวิร์กช็อปกันอยู่
ตอนนี้เวิร์กช็อปกันอยู่ครับ
เริ่มถ่ายเมื่อไหร่อ่ะ
บวงสรวงสามสิบ
เอาแล้วเราแล้วเราไม่อยู่เมืองไทยไม่ใช่หรอ
แล้ว on air เมื่อไหร่
อยู่พี่เนี่ยอยู่
ไม่หมายถึงว่า แล้วมันจะมีช่วงเวลาถ่ายพอเหรอ
เนี่ยครับเดี๋ยวเริ่มถ่ายเลยวันที่สี่เดือนหน้า
ก็ยังงงอยู่ว่าเดี๋ยวน้องต้องบินไปเรียนแบบกลับมานิดเดียวไง เออมันถ่ายได้ไงวะ
นี่ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวก็กลับเราอยู่แบบ
อ๋อขุนต่อยมวยเสร็จ
ดูต่อยมวยเสร็จก็กลับแล้ว
อ๋อเออเหี้ยต่อยมวยด้วยนี่หว่า
อ่า
ต่อยกับไอ้เหี้ยแบงค์ด้วย
ใช่ทั้งรถทั้งแบงค์หมดเลยนะ
มึง กูบอกเลยนะ จุดอ่อนคือฟันมันนะฟันใหญ่มากมึงเล็งที่ฟันมัน
อย่าว่าลูก อย่าว่าลูก
เออมึงเล็งที่ฟันมันเอาไว้นะ
อย่าว่าลูก
นึกว่าพี่พลอย
โอ้ยเปล่าเลย เปล่าเลยนะ
พ่อ ดูมันสิหนูยังไม่ทำอะไรเลยพ่อ
พ่อพ่อ เออเรื่องมวย
มวย
นั่นแหละกูบอกเลยมวยโคก
มวย
แต่ทีเดียว
โทษทีครับ
เออใช่
แหมก็ไม่กล้าเล่น
ทีเดียวทีเดียว
ไม่ ต่อยเมื่อไหร่
ต่อยสิงหา
สิบ
วัน
ออกัส
สองสิงหา
แม่
คือเราที่ค่ะ
สิบสองสิงหา
แต่เอาจริงๆอ่ะ พ่ออ่ะใจกว้างมากเว้ยเพราะว่าถ้าเป็นลูกเราอ่ะมาโดนต่อยอย่างเงี้ยเราก็จะแบบร้องไห้อ่ะแบบไม่อยากให้ลูกโดนโดนต่อยเจ็บอ่ะ
แต่พ่อเป็นสายกีฬาอยู่แล้วพ่อน่าจะปล่อย
ใช่ไง
ตอนแรกพ่อก็ไม่อยากให้ทำแต่คุณขอไงคุณอยากอยากลอง
อ่า
มันครั้งหนึ่งในชีวิต
อ่า
แล้วแล้วทุกวันทุกวันนี้ซ้อมปะ
ใช่ ซ้อมครับเพิ่งมาซ้อมเมื่อเช้านี้
ซ้อมคือซ้อมแบบกับนักมวยเลยปะ
ต่อยไง
ซ้อมกับชายค่ายเลยครับ
เพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะเว้ย
ใช่
ใช่
มันมัน heart rate ของมวยแม่งแบบไอสัตว์แม่งสวิงมากนะมึง
ขึ้นปุ๊บลงขึ้นลงขึ้นลง
ใช่
อ่า
มันไม่ได้เหมือน cardio อะ cardio
อ่าใช่
ใช่ใช่
มัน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 
มัน
heart rate อย่างงี้ใช่ไหมแต่นี่มันแบบมึงต้อง
มันเสมอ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 
jog
เออ
หลบต่อยแล้วก็คิดตลอด
แล้วมันจะมีหมัดชุดแล้วก็หยุดแล้วก็มาชุดชุดชุด่แล้วยับอะไรมันต้องคิดไปเรื่อยอะไรแบบนี้
ใช
พี่โอ๊ตลงไหมครับ
โอ้
ซีซั่นสองซีซั่นสอง
ซีซั่นสอง เอาไหม
ต่อยกับพี่อาร์ตไง
ดูได้
โค้ชอาร์ตไง
มึงดูช่วงกูเลยอาร์ตเออกูกับแจ็คแฟนฉันเนี่ยเออเอาอย่าง
เออ
เออ เอาไหม
เมื่อวานพี่แจ็คก็มาดู
เออให้อย่างเงี้ย แล้วแล้วพ่อเขาเขาบังคับไหมหรือว่าเขาก็ให้เราอิสระเลยอยากเรียนอะไร
ไม่
ไม่บังคับครับ
อะไรเงี้ย
ดีจังเลยอ่ะ
แต่อยากให้จับสักอย่างแล้วก็จริงจังไปเลย
อ่ะอย่างอย่างเจ้านายก็เรียนดนตรีแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วเจ้าขุนอ่ะ
ก็ดนตรีและกีฬาอะไรแบบเนี้ยยัง
แล้วตัวเล็กอะดู artist ไหมหรือไง
ตัวเล็กก็ไม่รู้เลย
นี่เจ้าสมุนไปเรียนด้วยป่ะ
เรียนด้วยครับ
เล่นด้วยครับ
อ๋อโรงเรียนเดียวกันหมดเลย
ใช่
เริ่มเลย
ไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
พ่อเหงาเลยพ่อไม่เหงาหรอกแม่เหงาเลย
เหี้ยเวลามีเรื่องแบบเออเหี้ยโทรตามได้สัตว์เฮ้ยเหี้ยมีเรื่องว่ะ
ใช่บุตรบุตรชอบทำแบบเนี้ยเวลามีเรื่องคุ้นคุ้นช่วยหน่อยดีคุณก็ไม่อยากไง
ได้ได้ได้
แต่มันเป็นเรื่องที่ดีนะพี่น้องอยู่เรียนเดียวกันเวลามีอะไรมันก็ช่วยกัน
ใช่ แต่พี่กูไม่เห็นเคยช่วย
ใช่
อืมพี่กูก็ไม่เห็นช่วยเลย
ก็กูเคยอยู่โรงเรียนเดียวกับน้องชายกูอะแล้วน้องชายกูมีเรื่องอย่างนี้เลย แล้วก็โทรตามกู
แล้วพี่ก็ไปช่วย
ลงไปช่วยเลยเราไปมีเรื่องกันลงไปมีเรื่องกันอยู่ตรงตรงแบบหลังโรงอาหารเว้ยคือกูยืนกับคนที่มีเรื่องกับน้องกูใช่ไหม
เออ
แต่ข้างหลังอะก็ล้อมด้วยเพื่อนเรา แล้วฝั่งนู้นก็เป็นเพื่อนมัน แล้วกูก็ถามมึงว่ามึงด่าน้องกูเหรอ พอด่าน้องกูเหรอปุ๊บแม่งก็บอกว่ากูไม่ได้ด่า เสร็จก็กูก็ลากคอน้องชายกูออกมายืนยันว่านี่ใช่ไหมที่ด่าพอแม่งบอกใช่กูก็ต่อย
โอ้โห
ต่อยกูต่อยเปี้ยงจังหวะแรกจังหวะเดียวเปี้ยงสักพักกูหลุดออกมาจากวงนั้นเหมือนโดนถีบออกมาปุ้มแล้วก็หลุดหลุดออกมาจากวงโคจรตรงนั้นแล้วกูหันไปไอ้สัตว์ใครแม่งถีบกูไอ้เหี้ยอย่าให้กูเจอนะแม่งแล้วก็วันต่อยกันยับเลยต่อยต่อยไปเรื่องต่อยต่อยกันยับเลยสักพักเพื่อนกูอีกคนนึงวิ่งมาสัตว์เอ้ยแม่งเสียดายชิบหายเมื่อกี้กูแม่งถีบไปได้ทีเดียวเอง
อันลุม
สมัยกูถามมึงใส่รองเท้าเบอร์อะไรสี่สามเนี่ยมึงลองวัดกับหลังกูดิใช่ไหมโอ้ใช่เลยแต่รอยตีนคือเพื่อนกูโหนโหนเนี่ยไอ้คือไอ้ไอ้ไอ้หลังคามันเตี้ยแม่งโหนคืออะแล้วถีบเต็มแรงอะบึ้งแล้วคือมันยืนอยู่หลังกู แล้วนี่ว่าถีบถีบกูกูเนี่ยไอ้สัตว์แล้ววิ่งออกมาโมโหด้วยแม่งไอ้สัตว์ถีบได้ทีเดียวเองไอ้เหี้ย
เออฟังเพลงดีกว่าเพราะ
แล้วแล้วแล้วคอนเสิร์ตเริ่มซ้อมยัง
ยังเลยครับ แต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบวาง sequence แล้วว่าอะไรเป็นอะไร
สคริปต์
ใช่ ค่อนข้างมันพี่
ชอบเพลงอะไรของพ่อที่สุด
เออ
อยากให้รู้ว่าเหงา
น่าชอบคน
นี่ชอบอยากให้รู้ว่าเหงา
แล้วครับ
เย็ดดอ
แต่มันกินใจนะพี่เพลงเนี้ย
อยากให้รู้ว่าเหมา
เออ
โทษทีครับตังค์เยอะไปหน่อย
อ๋อ
ลื่น
เย็ดเออยั่ว
ยั่วยั่ว
ยั่วยั่วจ้าแม่
ยั่วยั่ว ยั่วจ้าแจ๊ะมากจ้ะแม่แจ๊ะมากจ้ะ
อ๋อ
หวานมากเลยนะ
แต่เพลงดีนะเนี่ย
R&B
ๆอันนี้เราอิน เพลงนี้เราอินใช่
อุ้ยอินด้วยเหรอมีอะไรเปล่าเฮ้ย
พ่อไม่ให้พูดเรื่องความรัก
นอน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 พ่อไม่พูดตีนะ
ยั่วจ้า
ตีนะตัดออกตีนะ
จ้า
เฮ้ยฝากคอนเสิร์ตทีนึง
ครับ
เออเออ
ก่อนก่อนลา
wrap up wrap up
เจอะดรีนาลีน
สามร้อยหกสิบ
360 องศาคอนเสิร์ต J Adrenaline 360 องศาคอนเสิร์ตนะครับ
ครับ
24 25 สิงหาคมนี้ บัตรจำหน่ายแล้วที่ thaiticketmajor.com ทุกสาขา
Impact Arena นะครับ
นะจ๊ะ
เจอกัน
Impact Arena เมืองทองธานี
สีขาวสีขาว
ทุ่มหนึ่งใส่สีขาว sporty ไว้แล้วเจอกันนะ
สำหรับผู้หญิงชุดขาวรบกวนใส่เสื้อในดำมานะครับจะได้เห็นชัดๆขอโทษตรงนี้ใช่ครับเดี๋ยวผมจะไปยืนอยู่ข้างหน้าเดี๋ยวยั่วๆบดๆจ้า
เพื่อพี่โอ๊ตนะครับ
นี่พ่อดู
ยั่วๆจ้า
เยอะๆจ้าไปดูใบเฟิร์นอยากดูใบเฟิร์น
เอ้า
พ่อดูบ่อยแล้ว
ก็ดูบ่อยเรื่อยๆเลย
พ่อเจอทุกสงกรานต์เลยกระโดดขึ้นมาเซ่